สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำคลิปในเกมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนก็แค่เข้ามาที่โหลดเกมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าแอปที่สามารถถ่ายคลิปในเกมได้ครับ แค่นี้คุณก็จะเจอนะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นแอปสีฟ้านี้ก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการสมัครนะครับ วิธีการสมัครก็แค่เข้าไปในนี้นะครับผมนะ เข้าไปในนี้ครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเลยก็แค่สมัครตามเขานะครับ สมัครตามเขาเสร็จแล้วเราก็ทำยังไงต่อ ทุกคนก็แค่กดยังไงก็ได้ครับ ให้มันขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ พอผมอัดคลิปเสร็จแล้วเนี่ย คลิปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถตัดต่อคลิปได้นะครับ นะ แต่ว่าผมตัดต่อไม่เป็นไง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมแค่จะมาสอนอัดคลิปในเกมนะครับนะ บ๊ายบายไปแล้วครับ